นักวิชาการกลุ่มหนึ่งเชื่อว่า เรื่องนางนพมาศหรือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นวรรณกรรมสมัยสุโขทัย แต่งขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหง ผู้แต่งชื่อนางนพมาศ ได้ถวายตัวรับราชการกับพ่อขุนรามคำแหง กระทั่งได้เป็นที่พระสนมเอกตำแหน่งท้าวศรีจุฬาลักษณ์ นางนพมาศคือผู้ต้นคิดประดิษฐ์โคมลอยรูปดอกกระมุดลอยในน้ำหรือที่เรียกว่าลอยกระทง เรื่องนี้จึงมีการขยายความต่อไปอีกว่า ประเพณีลอยกระทง เริ่มมีในแผ่นดินพ่อขุนรามคำแหง เป็นประเพณีแพร่หลายไปจากเมืองสุโขทัย แต่นักวิชาการอีกกลุ่มเชื่อว่า วรรณกรรมเรื่องนี้แต่งขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีรื่นเริงของสังคมชาวน้ำ จึงไม่น่าจะมีกำเนิดหรือแพร่หลายจากเมืองสุโขทัยซึ่งเป็นชุมชนที่ดอนที่ต้องบริหารจัดการน้ำด้วยการสร้างทำนบและขุดคลอง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าวรรณกรรมเรื่องนางนพมาศหรือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์จะแต่งขึ้นเมื่อใดอย่างไร แต่วรรณกรรมเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีประโยชน์สำหรับการศึกษาประเพณีวัฒนธรรมชาวสยามในอดีต เช่นการอธิบายถึงเรื่องพิธีจองเปรียง พิธีจองเปรียงเป็นพิธีพราหมณ์ คือการจุดโคมรับเทพเจ้าทั้งสาม คือพระอิศวร พระนารายณ์และพระพรหม ในวันเพ็ญเดือนสิบสอง แต่ในเรื่องนางนพมาศหรือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์อธิบายเรื่องนี้ว่า คือการจุดเทียนในโคมและชักโคมขึ้นไปแขวนบนเสา รวมทั้งการเล่นไฟคือการจุดดอกไม้ไฟ เพื่ออุทิศสักการะบูชาพระเจดีย์จุฬามณีในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และทำโคมลอยรูปดอกกระมุดเพื่ออุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาท วรรณกรรมเรื่องนางนพมาศหรือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เป็นตัวอย่างให้เรียนรู้ว่า กิจกรรมวัฒนธรรมที่บรรพชนชาวสยามสร้างสรรค์ขึ้น บางเรื่องนั้น ก็เพื่อย้ำเตือนให้สังคมตระหนักว่ากิจกรรมรื่นเริงของสังคม ควรเคียงคู่ไปกับความเชื่อในพระบวรพุทธศาสนา